ความพอเพียงคือคำตอบ อยู่ที่คน ไม่ได้อยู่ที่เงิน ความพอเพียงคือทางเดินสู่ความเจริญอันยั่งยืน
สวัสดีครับพี่น้องครับเกษตรยุคใหม่ไทยแลนด์นะครับ วันนี้เช้าวันอาทิตย์อากาศสดชื่นนะครับอากาศสดชื่นมา ดาบวัดจะพาพี่พาน้องเรา FC แฟนคลับหรือผู้ที่สนใจในการปลูกป่าหรือปลูกต้นไม้นะครับพี่น้องครับ พาพี่พาน้องเรามาดูนะครับ แปลงที่ใช้ปลูกต้นไม้พื้นที่ตรงนี้นะครับพื้นที่ตรงนี้ก็น่าจะประมาณนะครับ จากบริเวณที่ตามที่นิ้ว ที่ดาวัดชี้ให้ดูนะครับประมาณ อยู่ที่ประมาณ1ไร่นะครับพี่น้องครับอยู่ที่ประมาณ1ไร่ ซึ่งก่อนหน้านั้นประมาณ2ปี ประมาณ2ปีนะครับพี่น้องครับ ใช้ในการปลูกไม้ป่านะครับซึ่งดาบวัดได้มีโอกาสได้มาปลูกด้วย ตรงบริเวณนี้นะครับพี่น้องครับ ประมาณ2ปีผ่านไปแล้วนะครับทีนี้ดาวัดมีโอกาสได้มาอัปเดตนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ได้เป็นสวนของดาวัดเองไม่ได้เป็นพื้นที่ของดาวัดเองนะฮะเป็นการปลูกป่านะครับของ หน่วยงานของรัฐ นะครับหน่วยงานของรัฐก็เลยปลูกไว้นะครับทีนี้ จำนวนการปลูกณเวลานั้นนะครับณเมื่อ2ปีที่แล้วนะครับ2ปีที่แล้วปลูกไว้ จำนวน นะครับพี่น้องครับจำนวนน่าจะประมาณ เกือบ500ต้นนะครับสำหรับไม้ป่านะครับ เกือบ500ต้นนะครับทีนี้ สำหรับ คลิปนี้นะครับดาบวัดจะพาพี่พาน้องเรามาอัปเดตมาดูนะครับ จะเล่าให้ฟังนะครับพี่น้องครับจะเล่าให้ฟังแล้วก็ดูไปตามพื้นที่จริงๆนะครับ ดูไปด้วยนะครับ สำหรับต้นไม้ป่าที่ปลูกเมื่อ2ปีที่แล้วนะครับจำนวนประมาณ500ต้นนะครับว่า จะมีเหลือมากน้อยเท่าใดนะครับพี่น้องครับ วันนี้วันที่นะครับ วันที่8นะครับเป็นวันอาทิตย์ที่8พฤษภาคมนะครับ วันที่8พฤษภาคมนะครับ2565ครับพี่น้องครับ ย้อนไป2ปีที่แล้วแล้วก็มาถึงวันนี้นะครับวันที่8พฤษภาคม2565นะครับเราจะมาดูนะครับว่านะครับ ต้นไม้ที่ปลูกไว้นะครับ ประมาณ500ต้นนี้จะเหลือ มากน้อยเท่าใด จะเหลือมากน้อยขนาดไหนนะครับพี่น้องครับ เบื้องต้นนี่เดินมาเห็นนะฮะ นะครับนี่หนึ่งต้นนะครับพี่น้องครับ นี่น่าจะเป็นนะครับ น่าจะเป็นประดู่นะครับพี่น้องครับ น่าจะเป็นต้นประดู่นะครับ ที่ยังหลงเหลือให้เห็นนะครับพี่น้องครับ เป็นการ ปลูกนะครับเป็นการปลูกที่ไม่มี เห็นเลยไม่มีระบบน้ำนะครับไม่มีระบบน้ำนะครับ ไม่มีระบบน้ำหยดไม่มีนะครับ การรดน้ำเลยนะครับตั้งแต่ปลูกมา นี่อีกต้นหนึ่งนะครับพี่น้องครับ ก็เป็นประดู่เหมือนกันนะครับพี่น้องครับ ต้นประดู่นะครับ ที่ยังหลงเหลืออยู่นะครับปลูกไปประมาณ500กว่าต้นนะครับพี่น้องครับนี่คือ สภาพที่เห็นนะครับในการปลูกป่า ซึ่งถ้ามองไปก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับพี่น้องครับ แต่ว่าดาบวัดเห็นแล้วก็สลดใจนะครับพี่น้องครับสำหรับการปลูกป่าที่ ไม่มีการบริหารจัดการหรือไม่มีการวางระบบน้ำนะครับพี่น้องครับและก็ไม่มีการดูแลนะครับ ถือว่าเป็นการปลูกที่ล้มเหลวมากนะครับพี่น้องครับ ที่เห็นอยู่ในบริเวณนี้ก็คือ ดังที่ดาวัดพูดนะครับก็คือประมาณ500กว่าต้นนะครับพี่น้องครับ เหลือเท่าที่เห็นประมาณ2ต้นนะครับพี่น้องครับไม้ที่ปลูกไว้ เหลือ2ต้นนะครับเป็นไม้ประดู่2ต้นนะครับที่ดาวัดให้เห็นเมื่อกี้นี้ครับ นะครับนี่เป็นการปลูกที่ไม่มีการ บริหารจัดการหรือวางแผนนะครับก็คือปลูก ทิ้งเลยนะครับ ปลูกทิ้งเลยก็ ไม่เหลือนะครับพี่น้องครับตาย ชัดเจนเลยนะครับนี่ครับ สำหรับการปลูกป่าที่แบบว่าปลูกแล้วทิ้งนะครับปลูกแล้วโลกสวยนะครับพี่น้องครับ เห็นชัดเจนเลยไม่มีเหลือเลยนะครับประมาณ500กว่าต้นนะครับพี่น้องครับ เห็นแล้วนะครับสะเทือนใจนะครับ ซึ่งดาบวัดก็ได้มีโอกาสมาปลูกด้วยนะครับบริเวณพื้นที่ตรงนี้นะครับพี่น้องครับ เห็นไหมครับ มีแต่วัชพืชมีแต่หญ้าขึ้น เต็มไปหมดครับพี่น้องครับแต่ต้นไม้ป่าที่เราปลูกเมื่อ2ปีที่แล้วนะครับพี่น้องครับเมื่อ2ปีที่แล้วเนี่ย เจริญเติบโตเพียงแค่2ต้นนะครับพี่น้องครับนอกนั้นกลายเป็นสภาพแบบนี้ครับพี่น้องครับ ก็ฝากให้พี่น้อง FC แฟนคลับหรือพี่น้องสายป่าเรา นะครับได้เห็นนะครับ สำหรับผู้ที่เริ่มต้นใหม่หรือ เริ่มจะทำนะครับพี่น้องครับก็ให้ วางแผนให้ดีนะครับวางแผนให้ดีบริหารจัดการให้ดีนะครับ การทำเกษตรหรือการปลูกต้นไม้นะครับ ถ้ามีการวางแผนให้ดีแล้วการเริ่มต้นต้องมีการ จัด บริบทพื้นที่นะครับ เตรียมระบบน้ำเลยอันดับหนึ่งนะครับระบบน้ำวางแผน จริงๆแล้ววางแผนในกระดาษก่อนนะครับพี่น้องครับ วางแผนในกระดาษให้เรียบร้อยนะครับพี่น้องครับ ก่อนค่อยลงมือทำนะครับ ก่อนค่อยลงมือปลูกนะครับ ไม่งั้นก็จะเป็นดังที่ภาพที่กำลังเห็นบริเวณณบริเวณนี้นะครับ ท้ายที่สุดนี้ ก็ขอจงมีความสุขนะครับ